สบายดี
สวัสดีค่ะ
คณะเที่ยวลาวใต้สบายทัวร์
ค่ะ
อ่าออกจากบ้าน
ออกจากเขาสวนกวางบ้านเรา
ตีห้าครึ่งก็ไป
ตีห้าครึ่ง
พักรถอยู่ยโสธรเนาะ
แม่นค่ะอันนี้ก็มาแวะปั๊ม
อ่าคำเขื่อนแก้ว
ปั๊มสวยงามอยู่คำเขื่อนแก้ว
อยู่คำเขื่อนแก้ว
สมาชิกก็มีไผแหน่ค่ะ มี
เออ
อาจารย์สุมินทร์ มีพี่สมชาย
แม่น
มีอาจารย์นุชน้อย มีอาจารย์สุนา แล้วก็ อ่า คุณรัฐ คุณหลักนะคะ
แล้วก็ไปถึงด่านช่องเม็กเนาะ
ด่านช่องเม็กค่ะ
สีม่วงๆนี่หลังคาสีม่วงด่านช่องเม็ก
ค่ะ
ครับอันนี้เร็วขึ้นมาทางบ้านเฮาเลยเนี่ยก่อนสิกลับมาเฮาในสุดเฮาก็สแตมป์พาสปอร์ตวีซ่าเรียบร้อยนะครับผ่านเข้าไปที่ด่านวังเตา
ค่ะ
นี่ด่านวังเตาครับที่เราเห็นนี่
ค่ะ ด่านของลาว ของ สปป.
เพื่อไปเฮ็ดหนังสือเดินทางผ่านจากเจ้าหน้าที่เพื่อเดินทางต่อไปที่ปากเซ
ลาว ค่ะ
อันนี้รถกำลังเดินทางไปเนาะโอ้โหเดี๋ยวไปไกลๆเห็นผู้ซาเหล่า
รถ รถผู้ใดค่ะ รถผู้ใดมารับเราค่ะ
เอารถอยู่ลาวนะครับ
ค่ะ
น้องให้น้องรัดติดต่อให้รถอยู่ลาวอันนี้ก็เป็นเอ่อ
ที่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่อยู่เทิงพูส่าเหล้าค่ะ
องค์ใหญ่ วัดผู้ซาเหล่าเนาะ
จ้ะ เทิงวัดภูพระสาส่าเหล้า
ครับ ตรงวัดผู้ซาเหล่าถ้าเฮาย้อนขึ้นไปเบิ่งสมมติว่าข้ามสะพานไปเนาะเหลียวมาเนี่ยจะเห็นจะเห็นองค์พระ
ค่ะ
แล้วก็เห็นวัดผู้ซาเหล่า
จ้ะนั่น
ครับมีโรงแรมที่สร้างกำลังสิแล้วนี่อีกแห่งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นสะพานมิตรภาพญี่ปุ่นลาว
ญี่ปุ่นลาวอืม
ญี่ปุ่นออกทุนสร้างให้นะครับ
อ๋ออัน อันญี่ปุ่นเป็น ญี่ปุ่นเป็นสปอนเซอร์เนาะ
สปอนเซอร์ให้สะพานข้ามแม่น้ำโขงอยู่เมืองปากเซ่
ค่ะ
เชื่อมเมืองโพนทองกับเมืองปากเซ่ของหากันเฮาไปยืนอยู่ตรงนั้นเฮาไปเฮาจะเห็นว่าพระพุทธรูปนี่บ่องค์น้อยๆเด้
แม่ ค่ะ
อ่านี่ถ้าเฮาเปรียบเทียบเฮาไปยืนถ้าคนไปยืนอยู่ตรงนั้นตัวน้อยๆหนึ่งพระพุทธรูปองค์นี้ก็คือประดิษฐานอยู่ที่วัด
ภูสาเหล้า
มีความเป็นมาหรือประวัติจังใดเกี่ยวกับผู้ซาเหล่านี่
โอ้ มีเรื่องเล่าเป็นตำนาน
เป็นตำนานบ่เออเอาเริ่มเริ่มบอกให้เพิ่นฟังกันนะ
ค่ะยาว อั่น เพิ่นว่า อั่น ตั้งแต่สมัยแต่บูแต่ปู่พู้น อั่น มี ลาวมีคน อ่า หนุ่ม หนุ่มลาวลุ่ม ลาวลุ่มก็คือลาวพื้นราบเนาะค่ะเนาะ
อืม ลาวเพิ่นลาบ
กับ อ่า หนุ่มลาวบน ลาวเทิงลาวเทิงลาวสูงก็คือเป็นชนเผ่าเป็นลาวชาวเขาชาวดอยนั่นล่ะเนาะค่ะ
ลาวสูงลาวเทิงครับ เป็นชนเผ่าพวก อ่าพวกข่าพวก หลายๆเผ่าละอยู่หั่นครับ
แม่นค่ะ ไป ไป ไปออกป่าล่าสัตว์ แล้วก็เลยไป
เล่า
เอ่อ ลาวลุ่ม
เล่าลางนี่เข้าไปเล่าลุมนี่เข้าไป
จ้ะ ลาว ลาวลุ่มนี่ก็เลยไปเกิดพลาดท่าสิได้รับอันตราย
อืม
ผู้มาช่วยชีวิตไว้คือ
เล่าสูง
ผู้บ่าวลาวสูงจ้ะ ลาวลาวบนมาช่วยชีวิตไว้
อืม
ก็เลยฮักแก่นกันผูกเสี่ยวกัน
อืม
ผูกเสี่ยวกันว่าภายภาคหน้านี่
ให้คำมั่นสัญญากัน
คันมี แม่น ถ้ามีลูกก็สิให้เป็นเสี่ยวกัน ถ้าเป็นลูกชายเนาะ คันเป็นลูกชายกับลูกสาวสิให้เกี่ยวดองเป็นเอ่อ
เออ อืม
แต่งงานกันให้ลูกแต่งงานกัน
แม่นถ้าเป็นลูกสาวกับลูกสาวก็เป็นเสี่ยวกัน
จ้า
อ่าแล้วความเป็นไปเป็นจั่งใดบ่นี่พอถึงยุคสมัยเด็กน้อยเกิดมานี่
ค่ะ ความหวังที่ว่าอยากเป็นทองแผ่นเดียวกันนั่น พอถึงยุคสมัยที่รุ่นลูกใหญ่ขึ้นมา อั่น ผู้หนุ่มลาวลุ่มนี่ได้ลูกสาวผู้งาม
อืม
ชื่อว่านางมะโรง
มาลง
ผู้ลาวบนนี่ได้ลูกชาย
รูปร่างบึกบึน
ผู้ บึกบึนกำยำล่ำสัน
ลำสัน อืม
หน้าตาบ่หล่อดอก แต่ว่าแฮ่งก็เป็นคน
อืม เป็นคนดีแหละแต่ว่าอืม
คนดีค่ะแข็งแรงนะคะ
เป็นแบบต้นฉบับของชนเผ่าเนาะ
จ้าชื่อว่าท้าวบาเจียง
อ่า ท้าวบาเจียง
จ้า เขา เขาเจ้าก็สิเฮ็ดตามสัญญา นั่นคือสิให้ท้าวบาเจียงนั่นแต่งงาน
อืมแห่ขันหมากมา
จ้าแต่งงานกับ
มาสู่ขอ
นางมะโรง
อืม
ก็มีการสิแห่ขันหมากกัน อ่ามา
แต่ว่ามันเกิดดราม่ามาจั่งใดบัดนี้
เรื่องดราม่าเกิดจากว่า อั่น นางมะโรงนี่มีผู้บ่าวอยู่แล้วเป็นจ้า
เนี่ย
เป็น เป็นผู้บ่าวลาวลุ่มนำกัน
อืม
ชื่อว่าท้าวจำปาสัก
อืม
ค่ะ ชื่อว่าท้าวจำปาสัก เพราะฉะนั้นก็เลยท้าวจำปาสักนี่เทิงหล่อเทิงรวย
อืม
แล้วก็รักกันมาก่อนดีคือกัน นางมะโรงก็เฮ็ดใจบ่ได้ที่สิต้องไปแต่งงานกับผู้บ่าวลาวบนลาวลาวเทิง
อืม
นาง
ปฏิเสธบ่าวบาเจียงเนาะว่าง่าย
นะ จ้า ในใจปฏิเสธแล้วนางก็เลยชวนกันหนี คันบ้านเราเอิ้นว่าแล่นนำกัน
เรียนนำกัน
ของลาวเขาเอิ้นว่าโตนหนีติค่ะ หนีตามกันไปนะคะ
ตัวนี้
แล้วก็ เอ่อ การพอเขาไปคุยกันว่าเขาสิหนีนี่ เขาก็ไปนอนอยู่ นอนคิดจนปัจจุบันนี้เกิดเป็นเขานางนอน
เขานางนอนอืม
เอ่อเขาเขามะโรงน่ะ เขานางนอน ตั้งอยู่บนทางผ่านถนนที่สิมุ่งหน้าสู่ปากเซนั่นล่ะค่ะ
อืม เดี๋ยวเห็นตัวคันเฮาขี่รถไปแล้วเห็นเธอเลยอยู่ภูเขาลูกนั้น
แม่นค่ะ เอ้า ในที่สุด ท้าว เอ่อ จำปาสักกับนางมะโรงก็เลยตัดสินใจหนีไปนำกันอีหลี
อืม
ในขณะนั้นท้าวบาเจียงกำลังยกขบวนขันหมากมา
ยก
พอได้ข่าวได้ข่าวก็โอ๊ยเสียใจเจ็บช้ำน้ำใจหลายก็เลยเทเครื่องขันหมากถิ้ม
พอรู้ข่าว เสียใจหลาย อืม
อั่น โดย
โอ้ยขนลุก
เทไข่ต้ม เทเหล้าทิ้งหมด
อืม
ค่ะ แล้วก็ก่อนที่สิฆ่าตัวตาย แต่ว่าก่อนก่อนตายนั่นท้าวบาเจียงได้สาปแช่งว่า อย่าให้ความรักของท้าวจำปาสักกับนางมะโรงนี่
สองคนนี้ สมหวัง
สมหวังขอให้ทั้งสองคนนี่มีอันเป็นไปอย่าให้ได้สมหวังในรักเพราะว่าเฮ็ดให้เลานี่เสียใจเฮ็ดให้เลาต้องตาย
อืม อืมแห้งเนาะ
คำสาปของท้าวบาเจียงนี่รุนแรงหลายนะคะ
อืม
เฮ็ดให้ อั่น ท้าวจำปาสักกับนางมะโรงนี่ ระหว่างที่หนีไป ผ่านมหานทีสีทันดรไปนั่นก็เลยจมน้ำตายอยู่กลาง
จริงโอ้
มหานทีสีพันดอน ก็เลยเกิดเป็นเรื่องราวเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่ที่ว่า
ท้าวใบเกียงยังมีชีวิตอยู่บ่บัดนี้ช่วงนั้น
บ่ค่ะ
ติ
ตายไปแล้ว
เฮ็ดจั่งใด
เพราะเลาฆ่าก่อนฆ่าตัวตายจ้าเลาฆ่าตัวตายเลาแช่ง
โอ้ฆ่าตัวตายอ่า
เลาตายก่อนเดะ
อืม แล้วเกิด เป็นชื่อของภูเขาต่างๆ
สถานที่สำคัญสำคัญของ
แม่นบ่ อืม
เอ่อ
มันไปเท
จุดเหล่านี้
เหล้าไหไก่โตทิ้ง
แม่นค่ะ
อืม
เป็นชื่อต่างต่างที่เกิดขึ้นเมืองปากเซ
เอิ้น
โดยโดยมากก็สิเป็นภูเขาบ่ว่าสิเป็นภูมะโรง
อืม
ภูมะโรงที่ที่นางมะโรงนอน
ก็เกี่ยวของนางมะโรงเนาะ
นอนคิดวางแผนที่สิหนีกับไปกับท้าวจำปาสัก
อืม
ภูบาเจียง ซึ่งท้าวบาเจียงนอนตาย ภูกองไก่หม้องเทไก่ ภูกองไก่หม้องเทไก่ถิ้ม
โอ้ กองไก่กองไก่อืม
จ้ะกองไก่ แล้วก็ พูส่าเหล้าหม้องเทเหล้าถิ้มที่มีอุปรูปพระพุทธรูปองค์งามองค์ใหญ่
อืมบ่อนนี่ล่ะบ่อนเราขึ้นไปนี่เนาะมีรูปปั้นนะ
แม่นหม้องเราขึ้นไปถ่ายรูปนี่ล่ะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นหม้องเทเหล้า
เห็นว่าผู้ซาเหล้า
จ้ะ พูส่าเหล้า แล้วก็ ยังมีน้ำตก งามงามแห่งหนึ่ง ที่เราเอิ้นว่าตาดผาส้วม
น้ำ
น้ำตกผาส้วมตรงนี้ก็ที่จริงแล้วเป็นห้องหอที่ท้าว
เตยผาสวม เป็นเฮือนหอห้องหอที่ท้าว
บาเจียง
บาเจียงเตรียมไว้
จ้าสร้างไว้สร้างสร้างไว้รอนางมะโรง
พอได้นางมาลงแล้วก็สิเอาไปไปอยู่หั่นเนาะ
แม่นค่ะ อั่นคำคำว่าส้วมก็คือห้องหอของคู่บ่าวสาวเนาะ
แม่นสวมคือห้องลี้ลับของลูกสาวละน้องสวมนี่
จ้านั่นล่ะ น้ำตกผาส้วมก็คือตรงนั้นล่ะ เรื่องราวนี่ก็เลยจบลงด้วยความ
ตายของสามคน
จ้า แซดแบบว่าโศกเศร้า เป็นโศกนาฏกรรมที่
อืม
เป็นตำนานบอกเล่า ตั้งแต่พู้นล่ะมาจนปัจจุบัน เป็นที่มาของชื่อสถานที่สำคัญสำคัญต่างต่าง
อืม
ที่เมืองปากเซนี่ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือภูซาเหล้านี่ล่ะ
แม่นค่ะ
ที่เฮาขึ้นไปมันมีความงดงามเนาะแม่นบ่ภูซาเหล้านี่
แม่นค่ะงามหลาย
หมายถึงว่าขึ้นไปแล้วมองทิวทัศน์
มองเห็นทัศนียภาพเมืองปากเซ
ยืนอยู่บนหันน่ะสามารถเหลียวเห็นอำเภอโขงเจียม
ค่ะ
เห็นภูเขาตรงนั้นครับ
เห็นเห็นเทิงฝั่งไทยฝั่งลาวแม่นบ่ค่ะ
แม่นเหลียวเห็น
งาม
เป็น อ่าอยู่ฝั่ง อยู่ฝั่งขวาเด้
ค่ะ
อ่าอยู่ฝั่งขวา ของแม่น้ำโขงฝั่งเดียวกับเฮา
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าเฮาสิข้ามไปลาว นี่เฮาบ่ได้ข้ามแม่น้ำเด้
ค่ะ
เฮาข้ามด่านที่เป็นขี้ดินธรรมดาไป
เราข้ามจ้ะ เรายังบ่ทันได้ข้ามไปปากเซ
เอ่อมันเป็นมันมันเป็นช่องเขาขาด เขาขาดมาชนกันคนก็เดินทางอยู่บนนี้เขาก็เลยเอาเป็นเส้นแบ่งเขต
ค่ะ ค่ะ
เอิ้นว่า ช่องเม็ก
ช่องเม็กค่ะเป็นช่อง
เป็นช่อง นะครับ ฟังทั้งคุณก็ว่าช่องวังเตา
ค่ะ
หรือว่าด่านวังเตานะครับ
ที่ด่าน ตม. ช่องเม็ก
โอ้ที่เพลงดังๆนี่ตัวนี้
จ้ะ
อ่าที่ที่โอ้
เพลงของอ้ายแก่นคู
สาวลาวสาวลาวสิมารอ
มนต์แคน แก่นคูน
อยู่อยู่ด่านวังเตาหั่นบ่
แม่นค่ะ
เตานี่ก็ไปช่องเม็กแล้วก็มีแถวกันกันนี่ก็สิไปคุยกันว่าซั่นแม่นบ่
จ้ะ
ตามจินตนาการของผู้แต่งเพลง
จ้ะ ของครูสลาเพิ่นแต่ง
อืม ครับก็เป็นว่าเฮาก็ได้รู้เรื่องราว ประวัติความเป็นมาของสถานที่ต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือพูส่าเหล้า
ค่ะ
นะครับ ซึ่งพอจบจากวันนี้เฮาจะข้ามสะพานนี้ไป
ค่ะ
นะครับ ข้ามสะพานไปเพื่อเข้าไปในเมือง
ปากเซ
ปากเซนะครับ
ค่ะ
ไปในเมืองปากเซแล้วก็จะ ไปที่ไปเบิ่งห้องหอ ของนางมะโรงที่ท้าวบาเจียงแต่งไว้ให้
ที่เตรียมเตรียมไว้ให้เนาะค่ะเนาะ
อ่า
นั่นคือน้ำตก
น้ำตก
ตาดผาส้วม
ผาสวมซึ่งมีความงดงาม
จ้ะ มีความงดงาม
เดี๋ยวเบิ่งแล้วมันก็เป็นคือฝาอีละฝา
คือฝาห้องค่ะ
คือฝาห้องหรือว่าจะเอิ้นว่าเป็นผาก็ได้
จ้ะ
คือมันเป็นหน้าผาที่น้ำไหลตกลงมา
แม่นค่ะ
สองสอง ฝากนี่ก็เป็น
แม่นค่ะ มาฮอดแล้วค่ะมาฮอดแล้วค่ะ
ผานี่งามงามครับนี่ละ
นี่ล่ะค่ะ
มาฮอดแล้วนะครับ
งามอีหลีค่ะ
อ่าจาก หัวงามอีหลีต้องไปเบิ่งด้วยตาของเจ้าของเองนะครับเอาเขาบรรยายได้ส่ำนี้ละ
ค่ะ
ที่ภาพมันได้บอกสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ อำลากันไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ค่ะ
อ่าสบายดีเด้อทุกคนทุกทุกคน
จ้ะ
พบกันไหมในคลิปหน้า
จ้า ถึงเวลาอำลาพาจากกันแล้ว
ไปเบิ่งน้ำตกผาสวมน้ำกันในคลิปหน้า
จ้ะ งามอีหลีค่ะ
สบายดี
สบายดีค่ะ